สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาชมสวนเกษตรผสมผสานเพิ่นครับพุ้นน่ะ เบิ่งต้น เบิ่งกล้วยเพิ่นพุ้น โอ้ย อันนี้อยู่บ้านโนนจิก บ้านโนนจิก อำเภอวาริน จังหวัดอุบลครับ <coughs> อันนี้ต้นยาง ยางต้น ต้นน้ำนมงัวบ่เพิ่นเอิ้นหรือจั่งใดบุนี่ พุ้นเบิ่งบักสีดาเพิ่นเนี่ยพี่น้อง อาณาจักรของเพิ่น พุ้น อันนี้บักกอกน้ำครับ ดกดกพุ้น เจ้าของเพิ่น เดี๋ยวนำเพิ่นไป เพิ่นปลูกหลายอย่าง <coughs> โอ้ สาบักใหญ่
มันสุก มันสุกละมุด
อันนี้บักละมุดตัวนี้
ดกคักละมุดพุ้นนี่ในน้ำเนี่ย อันนี้ก็มี
มีทุกอย่างพี่น้องอยู่นี่ ต้นไม้
นี่บักเขียบ สมมุติว่ามันอันต้นใหญ่ เฮาก็ตัดกิ่งออกเลย แตกใหม่ให้งาม
เพิ่นน่ะปลูกไว้ทุกอย่างครับนี่ หลายอย่างนี่ บักน้อยนา ถ้าแม่นว่าผงชูรสปลูกได้ เพิ่นปลูกได้นี่
ชูรสก็มี ต้นชูรส
นั่น ต้นชูรสก็มีเพิ่นว่า อันนี้ผักเด้พี่น้องนี่
ตั้งแต่ต้นน้ำปลา
นี่ครับ ผักเพิ่นเฮ็ดไว้นี่ใกล้ๆน้ำ เบิ่งดิ โอ้ เดี๋ยวพาเดินชมเบิ่งครับ นี่ต้นบักส้มโอมั้งนี่
คล้ายๆบักส้มโอจ้า ตัวนี้เนาะ
ต้นลำไยก็มี ใส่บักลิ้นจี่
นี่ต้นลิ้นจี่
บ่
เป็นหน่วยจนได้กินแล้ว แต่ว่าบ่แม่นยามมัน บ่แม่นยามเพิ่น
ยามมันสิมาแล้วบัด ลิ้นจี่
ไป ไป เดี๋ยวถ่ายลงนะ ผมมาเก็บ
เออ ลิ้นจี่ก็มีอยู่ข้าง
นี่ ข้างนี่ ไฟ นี่ต้นบักไฟ แต่ว่าบ่แม่นยามมัน
บ่แม่นฤดูของเพิ่น
<coughs> ปลูกติดไว้จังซี่เนาะ อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็กกบักไฟบ่นี่
มีอยู่ กระทกโลกมีอยู่
ว่าบ่
บ่
ไปพุ่นสันเฮาไปพุ่นเขาจะงอก
ทกโลกมีอยู่
อันนี้อยู่บ้านก็มีแน่แต่กระทก
อันนั้นก็แม่นของเจ้าของอยู่บ่นั่น
แม่น กำลังสิขุดปลูกอันถั่วพุ่มด้วยนั่น
ขยายอาณาจักรใหม่
เบิ่งอาณาจักรติละพี่น้อง จักไร่ก็ครับนี่
9 ไร่
9 ไร่
เออว่า อันนี้มันกินเป็นบ่นี่
9 ไร่คือสิ เบิ่งพุ้น
มันก็กินเป็นอยู่
คือสิดูแลถึง
เคยเห็นอยู่สมัยตะกี้
เออ
ว่ากินเป็น
นี่บักขาม
ยังคนเอิ้นบักแข้งโคตัวนี้
เออ
นั่นแหละ
นี่แม่นบ่นี่ แต่ว่าบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นบักโป่งเป่งหรืออิหยังนี่ล่ะนี่
ก็คือ หรืออิหยังนี่ สะกดว่าเคยกินอยู่ แต่ว่ามันเป็นจังได๋ล่ะ
นี่บักขามป้อมกำลัง
นี่ มันสิเป็นลักษณะแบบ รสชาติคือกันกับอันบักเขือส้ม
บ่กล้ากินเนี่ย
นี่ก็บักอีหยังล่ะคืออยู่
พริกไทยบ่
บ่แม่น
อีหยังคือ
ซิลิปีตัวนี้
เออ พริกอันนั้นกำลังเป็นอันนี้
ซิลิปีเบิ่งเนี่ย เฮาก็ปลูกเป็นดอก
เป็นดอกเป็นไอ้พริก
นี่ก็
พุ้นกกพร้าวเพิ่น
มะดัน
เป็นดอกแล้วพุ้น
มะดัน
แสดงว่าเวลาเป็นหน่วยเป็นผลต้องมาเล่นอีก
เออ
นี่บ่มาดัน
นั่นกล้วยเจ้าโอ้บางทีผ่าต้นท้อนี่เป็นหน่วย
นั่นติ
อืม
เป็นแต่คนเอาง่ายแท้นะ
เออ
ข้าวน้ำหอม
ข้าวน้ำหอม
เที่ยง
เออ
บ่ซ้ำเอิกซ้ำ
นี่ก็นี่เขาบ่เอิ้นบักมี่เขาเอิ้นอิหยังฮึ
อ้าว
โอ้อันนั้นบ่
บอกก็บ่ออกฮึ
ม่วนบักมี่ซั่นบ่
บ่แม่นอันตุบอันออกง่ายๆน่ะนะ
บ่บักอิหยัง มันอยากขายบักมี่แต่ว่าบ่แม่น
แบบมันบ่
ที่เฮาบีนั่นนะที่เฮาเบิ่งใน
ถ้าปาดออกมามันก็นี่
แม่นซั่นบ่
คลิปนั่น
เลยเอิ้นหยังนะ
เออ
ต้นหยังพี่น้องคล้ายๆบักมี่เนาะบอกแหน่เด้อคอมเมนต์บอกแหน่
บ่แม่นขนุน
อิหยังดอกแล้วก็บอกชื่ออยู่พ่อบ้านอยู่จื่อบ่ได้
นั่นแหละ
นี่อะไรต้นหนึง
อันติดอยู่ปากนี่แหละ
แต่ว่าต้ นนี้คือบักมี่ล่ะนี่
นี่คอกไก่เรา
ไก่ง่วง
นี่เอาออกไก่ง่วงไก่บ้านเรา
โอ้ย
โอ้ยพุ่นเบิ่งพี่น้องพุ่น
ต้องถามว่าบ่มีหยังแหน่
มีฮอดไก่
มีทุกอย่าง
นี่ก็ใบอิหยังนั่นใบ
เบิ่งติล่ะ
อืม
ไก่งวง
โอ้จำปาดะ
เออเออ
หึ
บ่แม่นบักมี่จำปาดะ
เออ
จำปาดะว่าซั่นพี่น้องว่าหั้นนี่ ไก่งวงไก่งวง
นี่ก็มาเที่ย
อันนี้อยู่ใกล้ๆนี่บ่แม่นอันนี้เด้อพี่น้องนี่
ฝากไปเรื่อง
เพิ่นปลูกไว้
เข้าไป
มีต้นไม้ต้นบักแตงโอ้ยเบิ่งกล้วย
เขามานี่สิลกเลยนี่เนาะ
กล้วยเบิ่งแหน่พี่น้องกล้วยบักใหญ่
นี่ก็มีหมู
อาณาจักรเก้าไร่ สองผัวเมีย ปลูกไปเรื่อยๆ
บ่เพื่อยามอันออกจากงานจังซี่เนาะ
หรือโอเคมากมันก็โคตรเด้อ
อืม
พู้น
ก็พออยู่
คอกหมูก็มีพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งแหน่
เกษตรพอเพียง
โอ้หมูอูดๆ
นี่ต้นนี้ท้องสองตัวนี้ท้องแล้ว
พู้น
บ่หันตัวผู้
เกษตรพอเพียงสุดยอด
แม่น
หมูป่าบ่
หมูป่าบ่อยู่
ป่า
หมูป่าเลยเนาะมีท้องท้องแล้วนี่สองตัว
อืม ป่า
หมูป่าบ่ ท้องแล้วเพิ่นว่า
ท้องแล้ว
อยู่ใกล้ๆอยู่นี่น้ำมันบ่ท่วมขึ้นมาบ่นี่
หมูป่าหมูอันนี้
บ่นี่ให้มันซ้ำนี่ก็ขุดท่อไหลลงพุ่นเลย
โอ
มันมีท่อ้น้ำเพิ่นมีท่อ
เออ
มีระบบมีระบบ
น้ำรถ
ให้อายุซ้ำนี่
บักอันนี้ บักแซว
บักแซว
แนมไปไสก็มีแต่ของกิน
แซวมันก็เป็นหน่วยอยู่ตัวนั้น
เป็นว่าอยู่มันสิเบิดแล้ว
เป็นนั่นแหละเนาะจนใหญ่แล้วพูนๆ
นี่อยู่ที่เครื่อง
คือคักแท้
โอ้
นี่พี่เพชรออกไปอีกคอกหมูมันก็สิไปหั่นกับคอกเป็ดสุดพอดี
อันนั้น เราปลูกมานี่ได้จักปีครับนี่
ค่อยเฮ็ดเริ่มเฮ็ดปี60
เริ่มเฮ็ดปี 60
อันยับมื้อนี้ก็มีอันศาลาน้อยอีก
เออบ้านพัก
6-7 ปีแล้วเด้พี่น้องจนเบิ่งอิหยังก็จนใหญ่เบิดเบิ่งเตี่ย
มีบ้านพัก หมูกระทะเชิญตรงนั้นค่ะ
เออ
พู้น
นี่แล้วก็
เบิ่งติล่ะย่างมานี่ประมาณกิโลหนึ่ง
เออ
เจ้าได้มีบ้านพัก
จากบ้านจากหน้าบ้านเพิ่น พู้น ปานนี้ยังมีอันนี้บ้านกุฏิวัดเบิ่งติล่ะพี่น้อง
<laughs>
มีแต่แนวกิน
อืม
พู้นน่ะ
แม่นกินให้ดูนี่
โอ้ย บักพริกก็บักงามหนึ่ง อันนี้ใบผักกะเพราพู้นน่ะ
ไปกับผักกะเพราพันใหญ่
บ่แม่น
พู้นพันธุ์ใหญ่
ยี่หร่าบ่
บ่แม่นยี่หร่าเดะ
กะเพราใหญ่บ่ เออแม่นอยู่หอมกะเพราเป็นกะเพราใหญ่
ใบกะเพราเดะ
กะเพราใหญ่
นี่ ไปทอดกิน
แต่ว่า ใบใหญ่คล้ายๆใบยี่หร่าเลย
พู้นบักสีดา
อุ้ยอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ของกิน
ป๊าดโธ่
โอ้ยนี่อันนี้มันหักกล้วยหักใส่
พู้น
ต้นนี้บักม่วงเบา
พู้นน่ะกล้วยพี่น้อง
โอ้ยแต่ย่างบ่ทันอ้อมก็เมื่อยแล้วเด้นี่
ชมสวนผู้ใด มักชมสวนครับ คลิปนี้พาชมสวน
คือบ่เปิดอันนั้นเลย
พู้น
เปิดเป็นศูนย์อันนั้นครูบ่พาเด็กน้อยมาบ่
พู้นน่ะ ต้นนั้นไปไกลๆพู้นจะเป็นซุ้มยางอยู่พู้นครับ
คุณแม่เขา
ปลูกฮอดบักสมมอว่าซั้น
เอาไหนเอาไหนมาปลูกหรือซื้อต้นมา
พู้น บักสมมอหรือว่าสมอ
คือต้น สามต้นร้อยซื้อเอาบ่อยากจะไปหาซื้อแพง
ต้นร้อย
บางในโทรศัพท์นั่น
พู้นย่างมาก็เก็บ
นี่กระดอกกระเจียว
แนวกินไปนำพู้นบักบวบเพิ่น
เออคุณน่ะน้องใหม่ที่เขาซับ
ป๊าด
เอามานี่
หน่อไม้นั่นก็แม่นเขตเจ้าของคือกันบ่นั่น
แพงติดเพิ่นบ่
ฮอดคุณที่เออเนี่ยน้องใหม่
โอ้ เฮ็ดหม้องฮอดหม้องสังกะสีนั่น
นี่ที่เวลาขายหัวก็เอาออกนี่ที่ย่างมา
ย่างก็อ้อมไปจั่งซี้
มาสอดทาง
โอ้ นี่ล่ะเจ้าของเพิ่นนี่ อยู่บ้านโนนจิก
สอดทาง
บ้านโนนจิก
มีทุกอย่าง
เออเป็นเครื่องที่นี่ยังหลาย
อำเภอวาริน จังหวัดอุบล
นั่นแล้วสิพาขึ้นอันสะพานอันนี้ได้บัดโค้งมามีหม้องพักทุกหม้อง
อันนี้เฟืองเพิ่นเอาไว้ให้งัวเพิ่น
ร่มรื่น
งัวเพิ่นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
เออว่า ถ้าจะเนี่ยนี่อยู่
ผักกะแยงก็มีอยู่
นี่ เอาไปแยกกันนี่พุ่นน่ะ
โอ้ย อันนี้เป็นซุ้มแต่ว่าอันหนึ่งอันวายแล้วล่ะพี่น้อง
นี่โลกว่าท่านเกี่ยวหยามาหอดอยู่
ปกติเพิ่นก็สิปลูกบักแตงบักถั่วล่ะทางนี้
เพราะมันปลูกมันอื่นมันอื่น
ผักกะแยงเด้อยู่ในหั้นน่ะ
นี่เป็นผักกะแยง
มีแต่ของกินบ่ให้ว่างเลยพื้นที่
ของกินเพิ่น 9 ไร่ว่าซั้น
ปีกล้วยก็ตบปากขายเอาอยู่บ่บ่มีอยู่
สองผัวเมียก็สิดูแลเบิ่งบ่เบิดปานใดเดะ
เอาอยู่บ่ที่
จั่งซี้พี่น้อง เพิ่นจนบ่มีเวลามาตัดปลีกล้วย
แม่ทุกเตา ได้
ปลูกแล้วมันบ่ยังดิ
ป๊าด
โอ้ปลาก็อยู่ทางนี้เลี้ยงปลาทางใต้
เรื่องใดจ้า
อันนี้มันกุฏิวัด
ทุกอย่างทุกอย่างครบ เปิดเป็นคาเฟ่เลยจักหน่อยพร้อม
เป็นคาเฟ่ว่าซั้น
อันนี้ก็พวก
ห้องน้ำก็มีแล้ว
มันห้องน้ำเพื่อน
เป็นคาเฟ่
ไม่ได้ห้องน้ำนะพ่อ
บ้านสวน จันทิมา
ไปมันโลนใบดีใหม่โลน
พร้อมแล้วพร้อมทุกอย่างแต่ว่าคนสิเปิดนะพร้อมบ่นะ
มันบ่พอ
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
แสงตะเวนตก
บ่าวลภคนอีสานนำครับผม
บรรยากาศดี
พุ่น แสงตะวัน แบบคัก
แต่กี้เราก็มานอนนี่ล่ะ
โอ
บ้านเราก็มานอนนี่ล่ะเอาสมบัติเราบัดนี้
้
มาเปิดร้านค้ามันบ่มีไผเห็นนะ
ครับ
ระวังเด้อสายไฟ
ก็ เลยจำเป็นต้องได้ไปอยู่หน้าบ้านเนาะ
เออไปนอนนี่เว้ย
คุณหญ้า
อันนี้ท่านที่ปลูกหญ้าไว้งัวบัดนี้
นี่ปลูกหญ้าที่นี่
พี่
หญ้าที่นี่
ปลูกหญ้าไว้งัวทางนี้
ไปฮอดธุระของทางก่อน ทางนี้บ่ทันได้มาเกี่ยวหญ้ามาบ่ทันฮอดหกแซวมันก็เบิดห่วยล่ะ
อู้หญ้าให้งัว
แซว นี่กำลังงามของเรา
โอ้
มา
หญ้าก็แบบเขียว
กันเหยียบไปพุ่นน่ะ
โอ้ยังอีกเลยนี่พี่น้องนำมาเด้อเดี๋ยวสิถ่ายไปเบิ่งเรื่อยๆเอาแบบจุใจไปเลย
มันจะโคก เพราะว่าเกี่ยวหญ้า อันนั้น มีบักซีดาอันนั้นเล่า
มีทุกอย่าง
บักซีดาใส่แดงๆ
พูดบักซีดา
มีกระปูย่างหน้าสลับไปเลย
ซีดายางนา
โอ้ยางหน้า
ยางนาก็มีเพิ่นปลูกยางนาเสื้อเห็ดละโงกนั่นนะครับ
เสื้อเฮ็ด
ข้าว ม่วง
เบิ่งบักฮุ่งอิหยังคือเป็นสีแนวนี้บัด
กูยังบ่ยำสุกก่อนเดี๋ยวแนวไปให้
อ้าว
คือสวยแท้
คือเป็นสีจั่งซี้บักฮุ่งอิหยังล่ะแนว
กูยังบอกให้เพิ่นมา
ก้านแดงแต่ว่าหน่วยขาว
มันอยากโคมันบ่ทันได้มาฮอดพี่เฮ็ดเวียก ถ้าสิมาฮอดมันก็ฮอดคือเก่า
ก็ทางนั้นก็รกเนาะแนวมันก็สองคนก็เมื่อยแล้ว
บ่ฮะสิให้เพิ่นเกี่ยวแต่ม่วนไดง่ายๆจังซี่ก็เกี่ยวเองย่านเราตัดกุกไม้
ครับ
นี่ทางพี่มันงาม มันหก
พู้นน่ะเบิ่งบักฮุ่งเตี้ยพี่น้อง บักฮุ่งหยังยังเป็นสีเหลืองๆแบบนี้
หก บ่อันนี้ จะเฮ็ดทางออก
มะละกอแปลก
แล้วก็เฮ็ดป้าย
พู้นบ่ทางออก
มีทางออกแบบว่าตอนนั้นนั่นหาไร่
โอ
ตัวนี้ซื้อใหม่นะอยู่
้
โอ
ตัวนี้ออก
ตัวนี้
้
ทางพี่
ซื้อใหม่
ที่บอกว่าซื้อใหม่ขยาย
ซื้อใหม่ตัวนี้ของปูนั่นบ้านนี้สมมุติว่าเราแบ่งให้ลูกเราก็ใส่อี แจนทั้งนั้นอีแอนทั้งนี้เราก็เฮ็ดประตูออก
พี่
ออกสองทางเลยบ่ต้องไปออกนำกันน่ะนะ
สวนผักผลไม้ปลอดสารพิษ
เราเฮ็ดไว้ให้ลูกเราแบบเป็นสัดเป็นส่วน นี่ก็ปลูกไปเบิดนี่ เขียบบ่เกิบบ่ได้ว่าง
อันนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่เพิ่นอ้อม
สละ
ขุดมา
ตัวนี้
เป็นคลองใส่ไก่อ้อมไปนี่ครับผม
มาทันได้มาฮอดพี่มาพี่ก็แปลนเบิดล่ะมันก็
ตามไปอีกพี่น้องตามไปอีก
กล้วยนี่เป็นปีเป็นเหมือน
ยังอีกหลาย
หน่วยทุกต้น
อยู่ข้างคุณน่ะหญ้าหลายแล้วมันไปบ่ฮอด มันได้ฮอด
ทางนั้นก็มีศาลาพักอีกเด้
แม่น
ศาลาไว้ถ้าเลี้ยงปลาบ่จักพุ่นอยู่พุ่น
ลองไส้ไก่ ออกข้างว่า ขยายหัวอีก
พุ่นเบิ่งพี่น้องพุ่น หม้องเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ซุหม้อง เฮ็ดไว้ทุกหม้อง น้ำนี่บ่ล้นเด้ครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหม้องออกนำ เดี๋ยวสิพาไปชม
คือขาสั่น ขายาวๆ พี่
มันหกแล้ว หกแล้ว
นี่
หม่องนั่ง
หม่องนั่งเล่นพี่น้องครับ
จักสิแม่นเขาตั๋วหรืออีหลีเด้อ เขาว่าบักยางม่วนเหลือง
รักนะ
ยางหยัง ยางต้นคืออันนั้นน่ะบ่ แม่น สีเหลือง
นั่น
บักยางหยัง
มันแม่นอยู่บ่
บ่ฮู้
บักยางเครือนั่นบ่ โอ้ย บ่แม่นบักยางเครือ
ยางเครือคือสิเป็นต้นแนวนี้
บ่แม่น
<laughs> เรียบร้อย ถ้าเบิ่งว่า
มีของใส่ไก่
ตอนเป็นหน่วยสิเป็นแบบใด ยางเครือก็จะเป็นเครือตัวเนาะ
มันนี่ฮก มันนี่ฮก บ่เป็นตาคายดอก หุ่นฮกแห้ง บ่ทันได้มา
เว้ย ไปเลยคือเก่า ปลูกหญ้าพร้อม
นี่เด็ดอยู่
เพิ่งมาโซนทางพี้มีดอกไม้ ดอกหยังนี่ฮึ ดาวกระจายบ่
บ่ อุ้
ย สีสดมากเลย
โอ้ สีงาม สีงามพุ่น
สีงาม เดี๋ยวจะ คันสิอยากได้ เดี๋ยวจะให้ แต่ว่าเอาไปให้ไอ้อันนั้นอยู่เด้อ ไปแบ่งนำเราเด้อ
ไม่พลาดบ่
พลาด แล้วจะไปรับปลูกหรือยัง
พุ่นน่ะ
เอาให้เราบักหลายหนึ่ง คันอยากได้นั่น คือสิบ่ทันปลูก
สวยสวย
เพราะว่าคัน
ปลูกไว้โลด สิมาหาทายเอาดอก
อันคันปลูกนั่นบ่ เราสิถ่ายลงเลย เอาให้เราไปปลูกอยู่ มาแล้วคนมักปลูกก็เลยเอาไปให้เราทั้งแตงทั้งถั่วพูทั้งอิหยังแล้ว ผลให้เรา
ดอกงามงาม ดอกสีนี่ก็มี
มันแบบหก สุดที่งามเอาไปเปรียบสุด
สวยสวย
แปะมาปลูกอีกแล้วได้นี่
พุ่น เบิ่งกล้วย ปลูกยาวอาดลาดพี่น้องพุ่นนะ โอ้ย เบิ่งนี่ เครือนี่มาโพดแท้บ่
บาดนี้แถวลุ่มนี่ก็เอายางนาใส่กับบักเขียบ บาดเพราะว่าจักหน่อยนี่ กล้วยนี่ก็โละแม่นบ่
ปลูกแซมไปเลย
บาดม่วนนี่ก็ใหญ่พอดี
กล้วยนี่ก็โละพอดี แม่น ยางนาพอดี ยางก็ใหญ่ขึ้นเนาะ
นี่ก็บักอันนั้น บักอันอิหยังล่ะ ปาง สี่ต้นห้าต้นที่นี่
ไปทางพุ่นบ่
ปลูกไว้แบบ
ไปนี่ที่บ้านเฮา
โอ้ย มีการอ้อม อ้อมได้
ปลูกข่า ปลูก
ไปได้คุกกิ๊ก
หลายหลายอย่างครับผม
มีอันดอกสลิด
มีแต่ของกิน
ดอกสลิด ดอกเหลืองๆ นี่เขาไปทอดใส่ไข่นั่น
เอ้า จนบ่ฮู้จักว่าอีหยังแหน่ กินได้เบิดทุกอย่าง
ผักกะเดา
ปลูกว่างหันเด้นี่ ไปเอาอยู่งานเกษตรอีสานเด้นี่
อันนี้ต้นมะขามเทศ
แม่น
มี
เป็นคลอง
น้ำสมบูรณ์
ที่ตัวนี้ก็เป็นหม่องเพิ่นปลูกไว้คือกันพี่น้อง พุ้น พุ้น เบิ่งเตี้ย ปลูกเพิ่นเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่แล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่ โอ้ ดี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 ครับ กล้วยนี่ว่ามันมีอยู่ทุกหม่องพี่น้องพุ้น กล้วยร่มรื่น
ยามส้มเขียวหวานจะมาใหม่ ต้นซ้ำนี่ได้ผลน่ะเด้
นี่ว่าต้นส้มเขียวหวาน
แต่ว่ากะเตี้ยเนาะ
ต้นพร้าวก็กำลังงามครับ
ต้นต้นนะคุณ ได้ผลผลิตเบิดแล้ว
พร้าวม่วนนี้เป็นบักพร้าวสูงบ่ อันนี้บักอีหยังบ่นี่
นี่กลับมาจุดเริ่มต้น
เดิมเฮา
ม่วนนี่เป็นแหนแดง
แหนแดงกับบักทัน ทันกำลังเป็นหน่วย
ก็จะย่างอ้อม
คันสิอ้อมติ แต่ว่าม่วนแล้วก็เอา
เบิ่งเครื่องใส่ สวนบักทัน
แม่น เอาเครื่องใส่ม่วน
กำลังออกดอกครับ พี่ สวนบักทันกำลังออกดอก พุ้นนะ
สิไปเก็บเห็ด บ่ได้ไปเก็บ
อันนี้มีต้นพุทราหรือว่าบักทันครับ ปลูกแซมกันกับต้นหมากสีดา กำลังเป็นหน่วยเนาะ กำลังเป็นดอก
นี่เด้
อันนั้นเป็นหน่วยหน่อย
เป็นหน่วยหลายอยู่ตัวนี่เด้
กำลังจับดอก
ก็สิได้มายามเพิ่นอีกแล้ว โอ้ ยามเป็นผลผลิต
นี่ก็ผักติ้วตัวนี้ นี่เขาผักติ้ว
นี่มันปลูกแหนแดง แหนแดงไว้ถ้าให้ไก่
มีทุกอย่างครบวงจร
ก็คือจะได้นะ
อันนี้ลบมานี่
ซื้อมาปลูกมันบ่ได้แพงเด้อ
บักบวบหยังนะ
กอกน้ำ
โอ้ บักกอกน้ำ
แล้วก็ต้นตะกบ
อยู่เฮือนก็มี อยู่เฮือนก็มี
มื้อนี้เพิ่นพาเลาะเบิ่งสวนครับ
กอกน้ำแพงสุดเลย
พุ้น อันนี้บักกอกน้ำนี่
ที่ดา
ดอกแค กอกน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่าง พุ้น หลายอย่าง บักสีดา หลาย ต้นนี้ต้นยอ
ดูค่ะ เจ้ากระดูกเกินไปแล้ว
โอ้หลายเด้นี่
เนี่ย กล้วย
เบิ่งอาณาจักร
อาณาจักรจักไร่ทั้งเบิด
เก่า
ถ่ายมานี่ตั้งโดน
9 ไร่
9 ไร่
ปลูกเบิดทุกอย่างครบ
เบิดนี่ผัก
พู้นหมู่เจ้าเบิ่งแหน่พี่น้องพู้น
กระโดนกับอึดได้นั่นอยู่กระโดนกับอะไรมาแล้วนั่น
พู้น
อืม
เบี้ยละ10 บาท
ป๊าด กล้วยแหม
เดี๋ยวกล้วย
ตัวจะไปซื้อ ต้นไม้ใหญ่เบิ่งในเน็ตสั่ง
กล้วย นั่นอันนั้นผักแพรว
เข้ามาส่ง
อันนั้นผักแพรวครับ
แล้วเขาจะเงี้ย
นี่ผักกะแยงเบิ่งแหน่พู้นน่ะ เพิ่นปลูกนี่ย่างไปบักไกลหนึ่งนี่เพิ่นปลูกอยู่ใกล้ๆหนึ่งเดะนี่
มาเอาที่ นี่ปลูกที่นี่สะพานย่างไปนี้
นี่ สะพานนั้นย่างเข้าไปในเรือนนั่นครับมัน
นี่คือสวนหลังบ้าน
สวนหลังบ้าน อันนี้ก็เป็นบักพริก พริกสีม่วง พริกสีม่วง
เชอรี่มันเป็นจังซี่ติ
ที่เท่าไรลงว่าแดงๆ
เชอรี่ เชอรี่ บ่ทันสุกมาบ่ทันสุก
ต้นเชอรี่
ตอนสุกมาใหม่
มันถืออะไรขอ
สุกมาใหม่ยังกินสามหน่วยนะ
ถือว่างั้น ใส่มาโหลดตู
เอาแซ่บบ่
ตัวส้มๆหวานๆน่ะ
นี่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 เห็นแล้วใสๆน่ะ เชอรี่
พู้น เบิ่งของกินเพิ่นแหน่
ดินไหม ปลูกไปเลย
ขอบคุณพี่น้องกับการรับชมครับ
อืม
บ่าวลภคนอิสานขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องครับ พู้นน่ะบรรยากาศโอ้ดีแฮงสวนร่มรื่น ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีมีความสุขครับ